สวัสดีทุกท่านนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่มีการประชุมธนาคารกลางสหรัฐนะคะ แล้วผลการประชุมก็เพิ่งที่จะออกมานะคะ ผลการประชุมออกมาคณะกรรมการนโยบายการเงินของ Fed หรือที่เราเรียกกันว่า FOMC ค่ะ ก็มีมติเป็นเอกฉันท์นะคะ 12-0 เห็นควรให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ในกรอบ 4.25% ถึง 4.5% ไว้ตามเดิมนะคะ เป็นการคงเอาไว้เป็นครั้งที่ 4 ติดต่อกันภายหลังจากที่ปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายไปแล้ว 1% ในปีที่แล้วนะคะ อันนี้คือมติของธนาคารกลางสหรัฐนะคะ ถ้าเราย้อนไปดูตัว ธนาคารกลางอื่นๆนะคะ ทั้ง PBOC ของจีนนะคะ ทั้ง ECB ของยุโรป แล้วก็ RBI ของอินเดีย ก็ยังอยู่ในเพสที่ปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายกันอยู่นะคะ แต่ตัว Fed เนี่ยยังคงเอาไว้เกิดอะไรขึ้นบ้างในการประชุมครั้งนี้ค่ะ จริงๆ ครั้งนี้เป็นการประชุมณเดือนมิถุนายน ก็จะมีประมาณการเศรษฐกิจชุดใหม่ออกมาด้วยนะคะ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นขอวกกลับมาตรงที่งบดุลของสหรัฐกันก่อนนะคะ ตัว Fed เองไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงการตั้งแคปสำหรับที่จะทำตัว budget runoff นะคะ ตัวพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐยังตั้งแคปเอาไว้อยู่ที่ 5,000 ล้าน US ดอลลาร์ต่อเดือนนะคะ ตัว MBS ยังอยู่ที่ 3.5 หมื่นล้านดอลลาร์ต่อเดือนเหมือนเดิมนะคะ แต่เราเห็นสัญญาณนะคะ ตัว ขนาดงบดุลตอนแรกเนี่ย ก็ปรับลดอย่างรวดเร็วตามสไลด์ที่โชว์มานะคะ แต่ว่าก็เริ่มมี pace ที่ชะลอลง เพราะว่าตัว Fed เองเนี่ยก็ปรับลด pace เนี่ยให้ช้าลงนะคะ อันนี้คือเรื่องของงบดุลนะคะ เราคุยกันเรื่องงบดุลไปแล้วนะคะ เรามาดูตรงที่ประมาณการเศรษฐกิจกันบ้างนะคะ ในรอบนี้ตัว Fed เองก็ปรับประมาณการเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ ลงทั้งปี 2025 26 และ 27 แล้วก็ดันเงินเฟ้อขึ้นนะคะพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ปุ๊บตลาดบอกว่าเอ๊ะจะไม่ลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายหรือตัว Fed Chairman เองก็บอกว่า น่าจะเห็นผลของ tariff นะคะ ค่อยๆที่จะเผยผลขึ้นเรื่อยๆ ไปในปลายไตรมาส 3 เพราะฉะนั้นอาจจะขอ มองแล้วก็ลองดูไว้ก่อนเป็น data dependent นะคะ สิ่งที่ตัวตลาดจับตามองนอกเหนือจากตัวประมาณการเศรษฐกิจสหรัฐนะคะก็จะพาไปในส่วนของ dot plot นะคะ ซึ่งในทุกเดือนที่ 3 ที่ 6 ที่ 9 เนี่ยจะมีการประกาศ dot plot ชุดใหม่ออกมาด้วย เป็นการสะท้อนค่ะว่าตัว voting member และ non voting member ของ Fed เนี่ยมีมุมมองต่ออัตราดอกเบี้ยนโยบายในระยะข้างหน้าอย่างไรบ้างนะคะ ถ้ามาดูในของปีนี้เนี่ยก็จริงอยู่ว่าตัวมัธยฐานตัว median ค่ากลางยังอยู่ที่ปรับลด 2 ครั้งเหมือนเดิมนะคะ แต่สิ่งที่ตลาดเอามาตีเป็นข่าวก็คือบอกว่าตัว member นะคะที่มีสิทธิ์โหวตเนี่ยเริ่มหันเหไปในทิศทางที่ไม่ลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายมากขึ้นนะคะจาก 4 คนในรอบที่แล้วเป็น 7 คนในรอบนี้ ก็เลยบอกว่าถ้าเกิดมีเปลี่ยนอีกคนนึงเนี่ยสามารถเปลี่ยนค่ากลางไปได้เลยนะในครั้งหน้า เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอเรามาตีความรวมๆกันเนี่ย Fed อยู่ในท่าทีที่ยังขอ wait and see ก่อน อัตราดอกเบี้ยนโยบายไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะคะ 4.25 ถึง 4.5 เหมือนเดิม แต่ว่าไส้ใน dot plot มีการเปลี่ยน หลายๆ คนเริ่มหันเหไปในทิศทางที่อาจจะไม่ปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายในปีนี้ ในขณะเดียวกันนะคะ ตัวประมาณการเศรษฐกิจเนี่ย ก็มองเศรษฐกิจสหรัฐชะลอลง แล้วก็ดันเงินเฟ้อขึ้น เพราะฉะนั้นภาพตรงนี้รวมๆกันแล้วเนี่ยตลาดก็ไม่ค่อยที่จะ happy เท่าไหร่ จะทำยังไงบ้างให้ Fed เปลี่ยนใจหรือ Market Expectation เริ่มเปลี่ยน จะต้องเห็นเครื่องชี้เศรษฐกิจรายเดือนชะลอลงนะคะ นั่นก็คือเรื่องของ การค้าปลีกนะคะ เรื่องของการจ้างงาน ตรงนี้จะเป็นการสะท้อนภาพของการบริโภคแล้วก็ตลาดแรงงาน ซึ่งเป็นหนึ่งใน Key Mandate ของ Fed ภาพของการประชุมของ Fed โดยรวมๆสรุปแล้วก็จะมีประมาณนี้นะคะ สัปดาห์หน้าเรามาพบกันใหม่เกี่ยวกับตัวประเด็นเศรษฐกิจที่มีความน่าสนใจค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ